ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 16 ตุลาคม พุทธศักราช 2556 นะครับ ก็ ห่างหายไปนานนะครับ เกี่ยวกับทุเรียนนะครับ2 ปี 4 เดือนนะครับ2 ปี 4 เดือน นะครับตอนนี้ก็ประมาณเกือบ 4 เมตรนะครับ 4 เมตรนะครับ วันนี้จะมา พูดคุยกันเรื่องนะครับเตรียมใบ ไว้รับช่วงฤดูหนาวนะครับ ว่า ทุเรียนนะครับจะต้องดูแลยังไงในช่วงฤดูหนาวนะครับ เมื่อ ฤดูหนาวมาใกล้จะมาถึงนะครับ ก็เนี่ยครับช่วงนี้ก่อนปลายฝนนะครับก่อนช่วงฝนก็บำรุงปุ๋ยทางดินนะครับ แล้วก็ เก็บใบนะครับ ใบ ยอดอ่อนนะครับ มีใบอ่อนใบเพประหลาดนะครับ ใบอ่อนนะครับ ต่อไปนะครับช่วงอีกเดือนหน้านะครับเข้าฤดูหนาวนะครับ ก็ จะ เพิ่มนะครับธาตุรองนะครับธาตุรอง ธาตุแมกนีเซียม เหล็กสังกะสีอะไรต่างๆธาตุรองนะครับ เพื่อ ให้ใบนะครับ แก่เข้มนะครับ แก่ ไปเป็นใบแก่นะครับ ไม่มีใบอ่อนหรือใบเพลาดนะครับ เพื่อป้องกันนะครับ ไม่ให้ทุเรียนนะครับ ใบเสีย หรือว่าใบ เป็นโรคเป็นอะไรต่างๆ ในช่วงฤดูหนาวนะครับ ก็นะครับแปลงนี้ก็ทุเรียน 2 ปีกว่านะครับ2 ปี 4 เดือนนะครับ ก็มีทั้งต้นที่สวยแล้วก็ต้นที่ ไม่สมบูรณ์ ปนกันไปนะครับ เพราะว่าทุเรียนนะครับ ปลูกพื้นที่เดียวกันนะครับ บางต้นบางอะไรก็มันก็ขึ้นไม่สมบูรณ์นะครับ อยู่ ที่เราดูแลแล้วก็อยู่ที่ดินนะครับ ดินนะครับเนี่ยต้นนี้ก็ สมบูรณ์เต็มที่นะครับเรามีบางต้นที่ไม่สมบูรณ์ก็มีนะครับ 4 เมตรกว่าหลายต้นนะครับ2 ปีนะครับ ช่วงนี้ใบยังมีใบอ่อนขึ้นมานะครับ เพราะว่า ยังไม่หมดฝนนะครับ เดี๋ยวหน้าหนาวมานะครับ ต้องเก็บใบให้เป็นใบแก่นะครับ เพื่อดูแลช่วงฤดูหนาวนะครับ ก็ ติดตามกันต่อไปนะครับ ทุเรียนนะครับ เรียนไม่จบนะครับ เรียนไปเรื่อยๆนะครับ เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับสวัสดีก็สวัสดีครับ